สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประวัติ เอ็น ที นะครับผมวันนี้ผมจะมาจากแอปเน็ตฟรีนะครับผมซึ่งชื่อแอปว่า สายเปล่าวะสาย วี พี เอ็น นะครับผมไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะเอออ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม อ่าโอเคซึ่งแอปนี้ก็ใช้แค่โปรไลน์นะครับผมใช้ได้ทั้งสามเครือข่ายเลย True เอ เอส ดี แท็ก นะครับผมนะ โอเคก่อนจะไปรับชมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเช็ค ยอดเงินเหมือนเดิมให้ดูนะครับผมซึ่ง อ่าซิมผมนะครับผมไม่มีแพ็กเกจอะไรเลยนะครับผม มีแค่โปรนะครับผมโปรเฟซโปรไลน์โปรโซเชียลนะครับผม ก็รอสักครู่นะครับผม อ่า โอเคนี่นะครับผม นี่ โอเคมีแค่โปรนี้นะครับผมแล้วก็จะเช็ค YouTube ไปดูด้วยว่า YouTube เนี่ยเล่นไม่ได้นะครับผม ซึ่งที่มันเล่นได้เพราะอะไร ผมเชื่อมแอปเน็ตฟรีไว้นะครับผมนี่ แอล ยู ไอ นะครับผมเดี๋ยวผมขอ ไปทำการแบบเข้าแอปนี้ก่อนเพราะว่าแอปเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยมันจะให้ใช้อ่า ดาวน์โหลดเล็กน้อยนะครับผมนี่มันจะให้อัปโหลดอัปเดตอะไรไม่รู้เนี่ยทุกคนดูดิ อัปเดตนี้นะครับผมอ่ะมันจะอัปเดตแป๊บเดียวนะ โอเคผมขออภัยนะผม กดลืมลืมจริงๆนะ ผมลืม ลืมจริงๆ เออโอเคก็ออกจากละเดี๋ยวผมจะเช็ค YouTube ใหม่ดู คือผมลืมออกจากแอปนั้นเพราะว่าผม ใช้แอปนั้นอ่าไปโหลดนะครับผมนี่ ไม่ได้นะครับผมนี่คือเล่นไม่ได้นะ จริงๆเลยนี่คือเล่นไม่ได้จริง นี่ครับผมเล่นไม่ได้ ลองเข้าแอปนี้สิก็คือแอปใหม่นะครับผม กดเข้าไป แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมเลือกตรงคำว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับผม โอเคกดไปให้เราเลื่อนไปข้างล่างสุดเลยนะครับผม อ่ะมันจะมีอยู่ห้าตัวนะครับผมก็คือนี่เลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ อ่ะผมเลือกอันนี้นะครับผม ไลน์นะครับผม โอเคกดไปแล้วก็กดตรงนี้ คำว่าเชื่อมต่อนะครับผม โอเคกดตกลงไปเลย อ่ะเชื่อมต่อติดเร็วมากทุกคน แต่มันจะมีโฆษณาเยอะนะ โอเคนี่เชื่อมต่อติดเร็วมากนะครับผม โอเคเข้า YouTube ดูเลยทุกคน เลื่อนเลื่อนเลื่อนโอ้โห เร็วมากนะครับผมนะ อ่ะเป็นไงกันบ้างนะครับผม สำหรับคลิป ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า